ครีมเออ
เราก็บ่งบอกอยู่แล้วเนาะว่า Little Baby อะคืออะไร
ใช่
อ่า ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ
ใช
แล้วก็ผิวดูเด็กด้วยอ่ะตัวแรกนะคะเราจะดูเป็น
่
Little Baby เป็นครีมออร่านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเราจะเป็นเน้นเกี่ยวกับทาหน้าใช่
ผิวหน้านะคะ เป็นตัวนี้เนี่ยจะเป็นบำรุงทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน คืออยู่ในตัวเดียวเลยสะดวกมาก
อ่าที่สำคัญตัวนี้เราจะเน้นทาช่วงกลางคืนมากกว่านะคะ ตัวนี้จะมีสารสกัดจากธรรมชาติอ่าตัวนี้ถ้าใครแพ้สเตียรอยด์สามารถใช้ได้ค่ะตัวนี้
อ่ะ ต่อมา
อ่าแล้วต่อไปนะคะ
ตัวนี้นะคะ
ใครที่ต้องการที่จะมีใต้วงแขนขาวรูขุมขนกระชับนะคะ จะเป็นตัวนี้คัพเค้กค่ะ ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่คือทุกตัวเนี่ยของ Little Baby เนี่ย คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติหมดเลย
อ๋อค่ะ
อ่ะแล้วมาดูตัวนี้ดีกว่า
เออตัวสำคัญของเรา
ตัวนี้เด็ดเด็ดจริง ตัวนี้
เราจะให้น้องพลอยนะคะ เป็นพูด
ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะอาจจะเห็นกันบ้างแล้วนะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ body white cream ซึ่งจะเป็นคล้ายๆ body mask ทาปุ๊บนอนได้เลย
ค่ะ
ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนเข้านอนก็ใช้ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพี่ๆแบบเซเลบดารา
อ่าใช่ไหม
หรือว่าคนดังเน็ตไอดอลเขารีวิวไว้เยอะมาก ซึ่งมันโอเคมากแอบ